สวัสดีนะคะเพื่อนวันนี้จะพาไปรีวิวข้างบนบ้านมาตามมาไปดูรีวิว บนภูเขา
มองไม่เห็น
จะถ่ายตูดน้องได้ปะ
อ่ะเดินสิเดินสิเดินสิ
พี่ระวังตกบันไดนะ
โอ้ยไม่ตกหรอกคุณน้องสวยไหมสวยไหมวันนี้อากาศสวยมากเลย เพื่อนบ้านกำลังทำบ้านนะคะ เนี่ยกำลังทำบ้าน อากาศสวยมากๆเลยค่ะ นะ ดูสิ
ชนบทชนบทน้องบี นางแบบถ่ายรูปให้น้องหน่อย
จะให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอรีวิวก่อนสิ
มา ไปถ่ายไปถึงไหนแล้ว
ก็ทำให้จบเลย
ทุ่งนาแสนสุขนะเพื่อนเป็นยังไงจ๊ะ นู่น เห็นไหมบ้านก็เป็นบ้านนอกนะเพื่อนดู ไปคอนเซลฟี่ก็เซลฟี่ใหญ่เลย ไปแล้วนะคะเพื่อน